ดูตามเนื้อหาแล้วก็ทางจิตวิทยาเนี่ย อันนี้แหละเขาเรียกว่าดิ้น ข่มขู่ ข่มขู่พยานให้หวาดกลัว เขาให้การหมดแล้วมึงจะมาด่าหาวิมานอะไร ถ้ามึงแน่จริงทำไมมึงไม่ด่าตอนเขาขึ้นศาล อันนี้เขาพูดให้การในชั้นศาลแล้วมึงจะมาด่าหาพระแสงอะไรล่ะ มึงก็คิดสิว่า ใครก็จะไปโกหกในชั้นศาล ให้เกียรติมนุษย์ด้วยกันนิดนึง นะฮะ อันนี้คือข้อ ข้อที่เราพิจารณาว่า มันผิดธรรมชาติของมนุษย์ มันผิดวัฒนธรรมของการต่อสู้ในชั้นศาลอย่างยิ่งยวดก็คือ ฝ่ายโจทก์มาข่มขู่ฝ่ายจำเลยครับ มีคดีนี้คดีเดียวครับ โคตรๆเลย ไม่มีใครเข้ามา ฝ่ายโจทก์มาข่มขู่ฝ่ายจำเลย เพราะฝ่ายโจทก์เข้ามาขึ้นเพื่อบอกว่าคนนี้เขาไม่ผิด มันไม่มีผลเลยมันมีผล แต่ถ้าฝ่ายจำเลยเนี่ยมันจะทำให้ จำเลยเนี่ยติดคุก ดังนั้นจำเลยก็ต้อง กลัวว่าตัวเองจะมีความผิดก็เลยไปข่มขู่เพื่อให้ไม่ต้องมามาไม่ได้ หรือหวาดกลัวไม่กล้าพูด กับคำในชั้นศาล แต่พยานฝ่ายจำเลยมา ไม่ได้เกี่ยวข้องว่าจะทำให้จำเลยเนี่ย ติดคุก แต่จะช่วยจำเลย มันต่างกันตรงนี้ คุณจะมาข่มขู่พยานฝ่ายจำเลยหา ผ้าแสงอะไร <laughs> นะครับผ้าแสงอะไร ถูกต้องไหม ดังนั้นคนที่จะได้รับโทษเนี่ยเขาจะต้องไปข่มขู่คนที่จะมาพูดให้เขาได้รับโทษ หลักการว่าทำการต่อสู้ในชั้นศาลมันเป็นอย่างนี้ ไม่มี หมาตัวไหนเข้ามาข่มขู่พยานฝ่ายจำเลยไม่มีหมาตัวไหนเข้ามาข่มขู่พยานฝ่ายจำเลย มึงมีที่นี่ที่เดียว ทำอะไรก็เลอะเทอะไปหมดเลย เพิ่งออกมาจากศาลครับ ไอ้คนอยู่ต่างประเทศแม่งเอาไปแขวนด่าละ แม่งโคตรมึงนั่งทางในมาถึงศาลเลยเหรอ มึงอยู่ต่างประเทศมึงนั่งทางในมาถึงศาลเลยเหรอ กูอยากรู้อ่ะ แน่นอนเนี่ย ไม่มีใครยอมรับหรอกว่ามีคนส่งส่งเรื่องไปให้เขาเอาไปด่า ไปด่าไปว่าพยานฝ่ายจำเลยซะ ไปข่มขู่เขาไปบูลลี่ลูกเขาไปนั่นไปนี่โอ้ยพ่อมหาจำเริญอีแม่มหาจำเริญไอ้คนดี แค่นี้ยังแยกแยะดีชั่วไม่ออก ดันทะลึ่งจะมาแสดงว่าตัวเองเป็นคนดีแล้วจะให้ลุงพลเป็นคนเลว เชฟยันยืมหน่อยนะทุย นี่แหละครับที่ผมดึงมาให้เห็นเนี่ย ผมจึงบอกว่าท่านสบายใจเถอะคนที่นอนไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายคล้ายจะเป็นลมหน้ามืดตามัว <laughs> มันคือฝ่ายตรงข้ามลุงพล ได้ข่าวว่าเห็น เจ้าปู่พูดถึง คนที่ นะ ที่กระหม่อมกระหม่อมกระหม่อมโล่งเตียนเนี่ย คนที่กระหม่อมโล่งเตียนเนี่ย เจ้าปู่พูดเมื่อกี้ อันนี้เข้าเข้าข่าย อ้างอ้างว่าได้ข่าวมาได้ข่าวมาจาก ในชั้นศาลน่ะ แล้วก็มาอ้างว่ามีหลักฐานเชื่อได้เลยว่าลุงพลจะโดนไม่ใช่น้อยจะถูกประหารจะมีความผิด อันนี้ก็นั่ง อันนี้ไม่ได้นั่งเทียนธรรมดาครับนั่งเทียนพรรษาครับโอ้โหแสบตูดเลยนั่งเทียนพรรษา ก็ขนาดคนอยู่ที่ต่างประเทศยังรู้เลย แต่ขอโทษครับ ตั้งแต่เบิกพยานฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยมาผมไม่เคยเห็นพยานฝ่าย อ่าผมไม่เคยเห็นอัยการ มาแถลงผมไม่เคยเห็นอัยการ ผู้เป็นทนายฝ่ายโจทก์เนี่ย เขาจะมานั่งแถลงครับแล้วคุณไปเอาความรู้ไปฟังมาจากไหนล่ะ มีใครเคยเห็นอัยการออกมาแถลงไหมครับ โอ้สวัสดีครับผมนะ ยูทูบเบอร์ ฝ่ายคุณแม่ทั้งหมดนะครับตอนนี้ เอ่อก็ผมก็จะมีเรื่องที่จะ แถลงดังต่อไปนี้ครับ ขอบคุณสำหรับดอกไม้นะครับผมโอ้ดอกไม้สวย เออเราขอบคุณเป็นอันยิ่งครับผมนะฮะจากฝ่ายคุณแม่นะครับ เรามีเรื่องที่จะแถลงดังต่อไปนี้ คุณเคยเห็นไหมผมยังไม่เคยเห็นเลย แล้วคุณอ้างว่าคุณได้ข่าวมาจากไหนล่ะ ถ้าไม่รั่ว ถ้าคุณจะบอกว่าได้ข่าวมาจากทนายฝั่งลุงพลแถลงผมไม่เคยเห็นทนายฝั่งลุงพลเขาแถลงรายละเอียดอย่างที่คุณว่า ว่าเห็นข้อมูลอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเรียกว่าลุงพลจะรอด พวกเราบอกว่าลุงพลไม่ผิดเนี่ย พวกเราไม่เคยอาศัยข้อมูลทางภายในใดๆเลยเราไปเอาเรื่องตั้งแต่การ พูดในโซเชียล ของผู้เกี่ยวข้องทั้งนั้นเอามาเอามาย้ำใหม่ เอามาย้ำใหม่ ผมไม่เคยเอาหลักฐานจากการแถลงมาพูดเลย เพราะว่าฝั่งลุงพลแถลงไม่เคยแถลงรายละเอียดเลย เพราะ ให้เกียรตินะครับมีมารยาทพอที่จะไปนำเรื่องรายละเอียดในชั้นศาลมาพูด ดังนั้นคุณจะอ้างว่าได้ ได้ข่าวมาจากฝั่งลุงพลเนี่ย เป็นไปไม่ได้ นะครับ นะดังนั้นเรื่องนี้ รับรองได้ว่านะครับ ยังไงเสีย มันก็เหมือนเฉลยทุกวันอยู่แล้วครับ มันเฉลยทุกวันอยู่แล้วนะครับ ในทั่วประเทศทั่วโลกเนี่ย มีที่เดียวประเทศไทยครับ ข่มขู่ ข่มขู่ฝ่ายจำเลย พยานฝ่ายจำเลยเขาไม่ได้มาขึ้นโรงขึ้นศาลเพื่อจะมาบอกว่าใครเป็นคนผิด เขาไม่ได้มาบอกว่าใครเป็นคนผิดนะครับ คุณไม่ต้องมา ดีใจ หรือเสียใจหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ อ่า สวัสดีครับคุณรัศมีครับคุณสุคนธาเนาะนะครับคุณ ชลดานะครับผมนะครับ คุณแคปหมูลำดำนะฮะ อ่าคุณแม่จินนาสวัสดีครับถึงแม่ยังอยู่นะครับผมคุณคนเมืองยศ นะครับคุณน้ำมนัสนะครับผมนะครับคุณเรืองชัยนะฮะ คุณทองสุขนะครับ อ่าคุณคุณนุ่นแคลกตันนะครับ คุณป๊อปป๊อปคุณสมรคุณวานิชนะครับผมนะฮะ แอดโอ๊ตแอดแสงนะครับแอดปุ้ยนะครับแอดปัทรมนนะครับคุณอัช อัชรานะครับผมคุณมณีรัตน์นะครับ คุณโช คุณโชเร่นะครับคุณไนซี่นะครับผมคุณกาญจนานะครับ คุณฉรามบุกคุณฉรามน้อยทรงนะครับผมนะครับ คุณสโนสวัสดีครับอาจารย์นะฮะสวัสดีครับนะฮะ คุณภาษาเยอรมันปะเนี่ยนะครับ มีคดีนี้คดีเดียวฝ่ายโจทก์กลัวความจริง <laughs> เออ สุดยอดอาจารย์เขาให้มันติดคุกค่ะขอบคุณมากครับคุณจิรภานะ มันตลก สุดฮาครับมันตลกสุดฮานะ เป็นที่เดียวในโลกครับ ฝ่ายโจทก์ กลั่นแกล้งฝ่ายจำเลย ฝ่ายโจทก์กลั่นแกล้งฝ่ายจำเลยฝ่ายจำเลยกับหวาดกลัวฝ่ายโจทก์ ฝ่ายจำเลยต้องเรียกว่า ต้องตั้งใจต้องหลบเลี่ยง นะครับ ฝ่ายต้องตั้งใจต้องหลบเลี่ยง เราพยายามรักฝ่ายจำเลยเนี่ย ต้องเก็บเนื้อเก็บตัวฝ่ายจำเลยต้องระมัดระวังตัวเองฝ่ายจำเลยจะต้อง เรียกว่า ดูแลตัวเองให้ดีนะฝ่ายจำเลยเนี่ย เพราะว่าฝ่ายอื่น ฝ่ายอื่นจะมาข่มขู่ ฝ่ายอื่นจะด่าฝ่ายจำเลยมีที่เดียวครับฝ่ายจำเลยถูกด่า ถูกด่าจน ถูกด่ามาสามปีครับฝ่ายจำเลยครับคุณมีที่ไหนครับ ทุกคดี ฝ่ายจำเลยนี่แหละครับ เป็นคนที่ควบคุมวงควบคุมการได้เปรียบคือฝ่ายจำเลย นะฮะ เอาโทษทีโทษที อ่ะ ถ้าการจะขู่เนี่ยฝ่ายจำเลยจะจะเป็นคนทำเพราะว่าโดยมาก เก้าสิบเก้าอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะโดยมากฝ่ายโจทก์ จะชนะ ตอนนั้นน่ะตอนตอนที่เราจัด ตอนที่เราจัดอ่าเป็นหมีแพนด้าเนี่ยมันมีคนมา มาเอาสถิติอะไรไม่รู้มามาแสดงผมจำได้ว่า โดยมาก ถ้าเป็นลักษณะ อ่าแบบนี้เนี่ย ฝ่าย ฝ่ายจำเลยเนี่ย แล้วก็จะกลายมาเป็นฝ่ายถูกนี่น้อยมาก ฝ่ายจำเลยจะกลายมาเป็นฝ่ายถูกนี่น้อยมาก ส่วนฝ่าย ฝ่ายโจทก์ จะชนะฝ่ายจำเลยเนี่ยและฝ่ายจำเลยเป็นคนผิดเนี่ยมีมีอัตราสูงมาก แบบเทียบกันไม่ได้เลย แต่เราก็มั่นใจว่ายกเว้นคดีนี้นะ คดีนี้ มันจะต้องเป็นหนึ่งในนั้นที่ ฝ่ายจำเลยชนะ ผมก็ตอนนั้นผมก็ พูดแบบนี้อยู่ นะฮะ เรื่องนี้มันแปลกมันอาจจะมีอะไรที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ พี่มหานะครับบอกว่าเพราะว่าเพราะ มีอะไรที่สงสัยเช่นเวลาโทรศัพท์ คำบอกเล่าของชาวบ้านญาติใกล้ เหตุการณ์ไม่ถูกสงสัยเลย <laughs> ใช่ เป็นคดีเดียวครับ แม่มันมันมันได้ใจจริงๆนะ ไม่มีใครถูกสงสัยเลยมันได้ใจมาก และไม่มีการเปิด รู้ สาธารณะไม่รู้ ของบุคคลทั้งสามบ้านเลย ว่าผลที่มันมีความชัดเจนเนี่ยมีผลสอบสวนเป็นยังไงบ้างเขียนไปเอกสาร นะครับ เราจะได้รู้นะครับ คุณจิรภาบอกว่าได้เงินจากบริจาคก็ต้องหมด กับแพ้คดี ยืดให้หมดเลย <laughs> เออนะ ว่ามันไม่ทันแล้วอ่ะขายผ้าเนี่ยขายผ้าคงไม่ได้เท่าลุงพล ลุงพลขาย นะครับ ผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมทรัพย์อีกคนหนึ่งขายผ้า แต่ถ้าคุณเจอแบบลุงพลนะ คุณขายผ้ายังไงก็ไม่มีค่าทนาย นะครับ เพราะบารมีมันต่างกันบารมีต่างกันนะครับ สวัสดีครับคุณเป็นศรีครับคุณนัทครับผมนะฮะ คุณมหาบอกว่าสวัสดีแอดโอ๊ตนะครับและแอดแสงนะครับผมนะฮะ ตอนนี้สามสี่สิบสามนาที พยานอ่ะโดยปกตินะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยปกติความสำคัญอยู่ที่ฝ่ายโจทก์ ฝ่ายโจทก์กับมีอะไรที่แปลกๆก็คือมีการถอน ถอนออก มีการถอนออก แล้วก็มีการเลื่อนกันเรียกว่าจ้าละวันเลยนะครับ ไม่น่าแปลกอ่าแปลกใจมากแปลกใจมากนะครับ เบิกทั้งหมดแล้วสี่สิบกว่าปาก แต่ในสี่สิบกว่าปากเนี่ยทนายเขายืนยันแล้วว่า ทำให้คดีนี้ไม่มี ไม่มีคนร้าย นะครับ เราก็ต้องเชื่อเนาะนะครับ จำทนายฝ่ายโจทก์ควรจะโดน ฝ่ายจำเลยไปข่มขู่ แต่ประธานโทษครับ พยานฝ่ายโจทก์ ผู้ที่เอาใจช่วยโจทก์ กลับมาแขวนมาด่า มาแขวนมาด่า นะครับ กลับมาแขวนมาด่าพยานฝ่ายฝ่ายโจทก์ <laughs> พยานฝ่ายโจทก์คนหนึ่ง ถูกคนสนับสนุนฝ่ายโจทก์ ออกมาด่ามาขู่ว่าทำไมต้องไปโกหกในชั้นศาล รู้ไหมว่ามีความผิดมีบทลงโทษแบบไหน เป็นต้น <laughs> นะ ตลกดีนะตลกดีนะ ผู้สนับสนุนฝ่ายโจทก์มาข่มขู่พยานฝ่ายโจทก์ หาว่าฝ่ายโจทก์ แต่ให้ให้การเป็นประโยชน์ต่อจำเลย งงมุกนี้มากเลยนะครับ งงมุกนี้มาก นะ มีหนำซ้ำครับพอพยานฝ่ายจำเลยเปิดเบิดอ่าเปิดตัวมาเรียกว่าฮือฮาเลยฮือฮายอมรับไม่ได้ ยอมรับไม่ได้ โดนข่มขู่อีก โดนข่มขู่อีก <laughs> นะ เออนะตอนนี้ฝ่ายโจทก์เตรียมหาหลักฐานใหม่เพื่อจะยื่นอุทธรณ์ล่วงหน้าผมละขำ <laughs> คือเขาไม่เคยปรึกษากันนะนะคุณนัทนะ เขา มีความคิดคนละอย่างแล้วแต่ใครจะพูด แสดงว่าคิดเพื่อพูดเพื่อคอนเทนต์ครับ ก็บอกแล้วว่าการ อุทธรณ์เนี่ยเขาไม่รับหลักฐานใหม่ ขายขี้หน้ามากเลยนะ ขายขี้หน้ามากนะครับ อืมแปลกดีนะระดับนั้นยังไม่มีคนให้คำแนะนำเลยเหรอ แล้วก็ผมงงมากครับผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเพราะว่ามีคนเล่าว่า ดำเนี่ยเป็นคนถามทนาย ทนายร่วม นะครับ ว่า ถ้าจะ อุทธรณ์เนี่ยต้องเตรียมหลักฐานอะไรบ้าง ไหนใครได้ยินตรงนี้กดหนึ่งนะฮะ <laughs> ใครได้ยินตรงนี้กดหนึ่งหน่อย เออ พอๆกันเลยฮะพอๆกันกับคนถาม นะครับแล้วก็ไอ้ คนอยู่คนอ่าคนไหลคนไหลก็ยังมาพูดเรื่องนี้อยู่นะ หาหลักฐานใหม่คือจะเอาฮาไปถึงไหนเนี่ย เออ มันต้องมีภูมิความรู้นิดนึงเมื่อฟังเรื่องนี้ตลอดมาแล้วก็พูดนานแล้วก็พูดหลายครั้งแล้ว นะครับ ว่าการอ่าการ การอุทธรณ์นั่นน่ะ ก็คือเอาข้อมูลหลักฐานเดิมทั้งหมดน่ะไปพิจารณา นะครับแค่นั้นเอง นะครับพูดแล้วอายแทนนะ อายแทนคนเหล่านั้นเนาะ นะ ไหนไหนคุณบอกว่าคุณถามทนายท่านบอกว่า หรือว่าทนายอาจจะ เห็นแล้วว่าผิดเขาก็อาจจะแนะนำไปแล้วว่าไม่ได้เนาะ นะครับ โอเคขอบคุณมากครับสี่สิบเจ็ดเนาะนะครับผมรู้สึกง่วงนอนแล้วขอบคุณมากครับสี่ร้อยยี่สิบแปดนะครับสามร้อยห้าสิบอ่าสามร้อยห้าสิบแปดนะครับแล้วก็สี่ร้อยยี่สิบหกนะขอบคุณมากครับ ผมจะย้ำเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพูดเรื่องเกี่ยวกับว่า เมื่อลุงพลไม่ได้ฆ่าแล้วใครฆ่าเราไม่ได้มาหาผู้ร้ายนะครับ แต่เรามาสะกิดสะกิดสะกิดบางอย่าง นะสะกิดบางอย่างให้ตก ให้มันมี มีอารมณ์ร่วมนิดหนึ่งนะครับสะกิดบางอย่างนะครับ เพื่อทำให้พวกเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมาถึงมันมาใกล้แล้วอ่ะ ทางเดินมันมาใกล้ใกล้พวกเราแล้วนะนะนะแบบนี้นะ ก็ขอบคุณแอดมินที่น่ารักทุกคนนะครับขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับที่มาช่วยอาจารย์ นะครับไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยเลยนะครับ นะหลังจากนี้ถ้าแอดโอ๊ต จะขึ้นหรือแอดปุ้ยแอดแสงจะขึ้นนะครับฝากไปดูแลไปให้กำลังใจด้วยนะครับผมนะครับผมว่าแอดแสงแอดปุ้ยมีเรื่อง อะไรที่จะพูดกับเราเยอะๆให้ความรู้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะครับแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้ผมสอนเต็มเลยนะครับ ถ้ามีเวลาผมก็จะลุกขึ้นพรีเมียร์นะครับขอบคุณที่การมาดูพรีเมียร์ของผมนะครับสาธุนะครับขอให้เจริญเจริญนะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับผม